อยู่กับใครแล้วเหนื่อยก็แค่เดินออกมา อยู่กับคนที่ไม่เห็นคุณค่าก็ไม่จำเป็นจะต้องเสียเวลาที่จะทน คุณโยมปล่อยหรือยึดเอาไว้ทุกอย่างอยู่ที่ใจของเรานะรู้ตัวว่าผูกติดกับอะไรทุกข์เพราะอะไร ไม่ว่าปมจะรัดแน่นแค่ไหนถ้าเราตัดใจปล่อยคลายออก เราก็จะเดินไปข้างหน้าได้ เริ่มต้นใหม่ได้ยากนะแต่ถ้ามันทุกข์หนักก็ต้องพยายามดิ้นให้หลุดให้ได้ เพราะความสุขของเราเองถ้ายอมแพ้จะประสบความสำเร็จได้อย่างไร ขอแค่หลีกเลี่ยงสิ่งที่บั่นทอนจิตใจมองหาและชื่นชมแต่สิ่งที่สวยงามคิดและทำสิ่งที่สร้างสรรค์จะทำให้วันของเราสดใสและมีคุณค่า อย่าหลงกับคำคน อย่าตรมกับคำด่าอย่าโกรธถ้าโดนว่าอย่าประมาทถ้าโดนชมอย่ามีความสุขเพียงเพราะคำชมของใครอย่าเศร้าใจกับคำด่าของคนอื่นชีวิตควรยืนด้วยขาของตัวเองไม่ใช่ปากของใครคนอื่นเจอหนักกว่าเราเยอะทนได้เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ไม่มีงานใดที่ทำแล้วไม่เหนื่อยคุณโยมเหนื่อยเกินไปก็หาเวลาพักคนอื่นที่ตกงานเหนื่อยกว่าเรามีอีกเยอะพักแล้วเดี๋ยวก็หายเหนื่อยเองไม่มีคู่ของใครที่ไม่ทะเลาะทะเลาะแล้วก็ต้องรู้จักมองหาข้อดีของอีกฝ่ายผู้อื่นเขาลงมือลงไม้แย่กว่าเราเยอะคุณโยมพอเราหาเจอเดี๋ยวก็ดีขึ้น เมื่อวานที่ว่าแย่ เราก็ยังผ่านมาได้เชื่อสิคุณโยมทำวันนี้ให้มันดีกว่าเดี๋ยวทุกอย่างมันก็ผ่านไปได้เองอย่าเสียเวลาไปอิจฉาชีวิตคนอื่นแต่จงใช้ชีวิตให้สดชื่นแล้วให้คนอื่นอิจฉานะ โยมจำเอาไว้ความพยายามที่ปราศจากความรู้ไม่มีทางที่จะนำไปสู่ความสำเร็จได้ เกิดเป็นคนจงสู้ให้ถึงที่สุดและก็อย่าหยุดที่คำว่ายอมแพ้เพราะคนเรามันไม่แน่คุณโยม ถ้ายอมแพ้จะประสบความสำเร็จได้อย่างไรขอแค่ญาติโยมหลีกเลี่ยงสิ่งที่มันบั่นทอนจิตใจ มองหาและชื่นชมแต่สิ่งที่สวยงามคิดและทำแต่สิ่งที่สร้างสรรค์ให้ทุกวันเป็นวันที่ดีคนทุกคนมาเจอกันเนี่ยบางทีเนี่ยสั้นยาวไม่เท่ากันหรอกคุณโยมเราไม่รู้เลยว่าการเจอกันของเราเนี่ยมันจะสิ้นสุดวันไหน โยมคนทุกคนเจอกันสั้นยาวเท่าไรไม่รู้อยู่ที่เราจะมาเจอกันเพื่อเป็นของขวัญเพื่อเป็นบทเรียนเพื่อเป็นการลงโทษเพื่อเป็นเจ้ากรรมนายเวรหรือเพื่อจองเวรซึ่งกันและกัน อะไรไม่สบายใจหยุดคิดคุณโยมอะไรจะเกิดก็อย่าไปฝืนอะไรขัดตาก็ทำเป็นมองไม่เห็นบ้างอะไรที่มันหนักใจก็อย่าเก็บมาคิดให้มากทุกเรื่องอะไรที่มันหนักใจก็อย่าไปเก็บมาคิดมากทุกเรื่อง อะไรที่ปวดหัวร้อนใจก็ปล่อยผ่านไปบ้างอะไรที่มันทุกข์ใจก็ปล่อยไปอย่ายึดติดกับมันอะไรที่ไม่สำคัญก็ลืมไปจะได้ไม่หนักใจ พอใจในสิ่งที่เรามียินดีในสิ่งที่เราได้พอดีในสิ่งที่เราเป็นแล้วเราจะเห็นความสุขเอง ชีวิตหนึ่งคงไม่ต้องการอะไรมากไปกว่า มีเงินให้ใช้ มีงานให้ทำ มีใครสักคนที่เข้าใจ ได้ทำงานที่ชอบ ได้บอกรักคนที่สำคัญ ทำตามความฝัน ได้ช่วยเหลือคนที่ต้องการ และไม่มีโรคภัยไข้เจ็บ ไม่มากไปใช่ไหมโยม ที่ชีวิตหนึ่งควรจะมี เพียงแค่ครั้งเดียวที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็เพราะสิ่งเหล่านี้ทั้งนั้น จงมีความสุขกับปัจจุบันนะโยมนะ ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด เจริญพร